และนี่คือคนที่ GM รักมากที่สุด
เดี๋ยววันนี้ให้เจ๊เปิดหมีใหม่นะครับ
คือเราสามารถได้สองแบบเหรอหมีผมสั้นกับหมีผมยาวเหรอ
มีอะไรนะ
หมีผมสั้นกับหมีผมยาวอ่ะ
มันมีสองตัวมันมีหมีขนลุกกับหมีขนเรียบแล้วก็มันมีหมีน้อย
เฮ้ยได้หมีเยอะว่ะโจโจ้เธอมีหมีไหนบ้าง
ฉันไม่มีเลย
อ้าว เฮ้ยจะทำปากอะไรใส่ stream <laughs> ทุกคนชอบหมีอะไร
ทุกคนชอบหมีขนยาวหรือหมีขนสั้น
เจ๊ว่าใช่เจ๊ชอบหมีขนลุกเนี่ยขนยาวเนี่ยชอบแพนด้าขนสั้นชอบหมีขนเตียน
พี่น็อตบอกมันถ้าไม่มีขนมันเป็นหนูอะสิน้องพลอยมันไม่ใช่หมีไป
เฮ้ย เจ๊เปิด10 UC ไปเฮ้ยไม่โอ้โจโหโจนี่ถือว่าดีนะนี่เรา
โอ้โหอาหารหมา ดีบ้าเลยอาหารหมา
เปิดตัวมาดีไป
ไปที่เข้ามากดแชร์ครับผม
ตีนหมาตีนหมีตีนหมาหรือตีนหมีวะโจโจ้เฮ้ยเกลือฮิมาลายัน
เอามาทำบ้าเลยล่ะ
อ้าวมันเอาไปแลกอะไรไม่ได้เหรอเฮ้ยกระป๋องสองโจ้
กากฉันขอเปิดครั้งหนึ่งได้ไหม
ถ้าเธอเปิดเดี๋ยวมันเสียระบบอย่าพึ่งอันไหนเพชร
มันคือเพชรมันไม่ใช่เกลือ
เอาเหรอ
ขอบคุณพี่เบสด้วยครับขอบคุณพี่ไก่ครับ
โจ้ แล้วขนเพชรล่ะ
ก็หมายถึงว่าพนักงานเขาจะเอาไปที่ร้านเขาก็เลยต้องขนเพชรเอาไปที่ร้าน เพื่อให้ลูกค้าได้ลองไง
10 กล่องครั้งที่สองไป จะเอาหมีอ่ะจะเอาหมีขนลุกขนพองมาอีกแล้วมาอีกแล้วโจ้อุ้ยแต่กุญแจอะไรอ่ะ
โอ้ สติกเกอร์
อ๋อสติกเกอร์โอ้นึกว่ากุญแจอะไรสักอย่าง
โอ้
โหทำไม
เฮ้ยโอ้โหเสื้อไม่เอา
เสื้อมาแล้วเสื้อมาแล้วมันต้องดีมันต้องมีดี
เอามาทำไมไม่อยากใส่
เสื้อมาแล้วเดี๋ยวหมีมาหมีใส่เสื้อเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย <laughs> ถือว่าดวงดีนะเธอเปิดได้เสื้อไหมเธอจะเปิดได้เสื้อไหม
ก็เธอแม่ฉันเปิด
ไม่ได้อย่าพึ่ง
เอ้า
เดี๋ยวเสื้อมาเดี๋ยวหมีมาแชร์20 กล่องเจ๊ได้เสื้อนะได้อาหารหมา3 กระป๋องไปอีก10กระทะไม่ออกเหรอเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยมันจะเกลือกล่องนี้แหละมันจะเกลือแล้วเดี๋ยวอีกกล่องนึงมันจะไม่เกลือถ้าเราได้ง่ายเกินไป GM เขาจะเอาอะไรกินน่ะเฮ้ยได้เสื้อมาอีกแล้วโจโจ้เสื้อมันเอาไปแลกอะไรได้อีก
โอ้โห โอ้ย
เฮ้ยนี่ไม่ได้ชุดเดิมนะไม่ใช่ชุดเดิมเรามีสไตล์หลายอย่างหลายวันวันนี้เราใส่คู่กับหมีขนยาวอีกชุดหนึ่งใส่คู่กับหมีขนสั้น โหแชร์อีกแชร์เฮ้ยได้นะเนี่ยได้ตลอดเลยหมีสองตัวร้องไหมฉันเปิดเธอที่กากโจโจ้เธอเชื่อฉันเถอะไปเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งร้องในกระป๋องมาแล้ว
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เปิด อาหารหมาแก
เอาไว้เลี้ยงหมีหมีตัวใหญ่เนี่ยน้องหมีเด้งเล็กแล้วเนี่ยหมีเล็กเล็กเล็ก หมีเล็กเด้งเมื่อกี้ โจโจได้คูปองได้คูปองเอาไปโหวตบ้านนะได้คูปองไปโหวตบ้านดีนะไป
โอ้
เดี๋ยวมันจะออกเดี๋ยวจะร้องโอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ
กระทะอะไรอีกวะเนี่ย
กระทะมา เฮ้ยดีทุกรอบเลยว่ะโจ้นี่ไม่ได้โกหกนะ
ดีบ้าอะไรไม่อยากได้
ไม่ใช่มันต้องได้ของแบบนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะได้ของดีไงเฮ้ยได้กระทะสอง
โอ้โหแล้วเอามาสองใบเอามาฟาดหัวเหรอ
เฮ้ยดีจริงดีจริงทุกคนดีจริงจริงๆนะโห ทุกคนดีจนขนลุกขนลุกเหมือนขนหมีเลยเธอ ทุกคนไป
โอ้โห
โจ้หมีไม่ออก
หัวกะโหลก
กระป๋องมาแล้วอาหารอย่ามาร้องกะโหลกอาหารเต็มเลยเดี๋ยวหมีมาหมีมากินข้าว โจ้จะมากี่โมงเนี่ยหมีขนลุก
เนี่ยอาหารหมาเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
หารเยอะมาก หารเยอะมากเดี๋ยวรอบ
แล้วหมีล่ะ
นี้ไม่ได้รอบหน้าได้แน่นอน
ปูหมีอ่ะ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวน้องมาน้องกำลังเดินอยู่โอ้ยอะไรวะเนี่ย หมีมากินข้าวหมี เจ๊บอกแล้วหมีออกมากินข้าวโอ้ my god หมีขนอะไรวะเนี่ย
มีขนสั้น
เฮ้ยหมีขนสั้นแล้วเดี๋ยวเจอหมีขนยาวหมีขนสั้นพี่ชอบไหมคะหมีขนสั้นเนี่ยน้องน่ารักเห็นไหมดีนะ
มี เนี่ยทำหน้าแบบหมีดิ ไม่ใช่อันนี้หน้าหมา
โจ้หน้าน้อง
เฮ้ <laughs>
เจ๊พูดมีเหตุผลเฮ้ย
ได้ ภายในกี่กล่องอ่ะ80กล่อง
ถูกแล้วโจโจ้น้องโตแล้วถ้าโตมากกว่านี้เป็นยักษ์นะไม่ใช่หมีนะไปหมีขนมา โจถ้ามันได้ติดกันนี่เวอร์มากเลยนะ
มันเวอร์เลย
เฮ้ยชุดใหม่แล้วโจโจ้
โอ้โหซ้ำมาดี
เฮ้ยแต่ว่ามันดีตลอดไง
ฉันยังไม่ได้กดสักอันเลยเนี่ย
เอาเหรอเอาเหรอ
เอามาอีกแล้วกระทะฉันกดนะเสียระบบไปแล้ว
มันจะมาส่งมาเสียอะไรโจโจ้
เพราะเธอกดไปแล้วมันเสียระบบฉันไปแล้วเนี่ย
ระบบเธอเน่าตั้งแต่แรกโจโจ้เธออย่ามาร้องว่าเสียระบบระบบเธอเน่าตั้งแต่แรก
5
5คืออะไร
4 3
ไป
ไป
ไม่ยังไม่ได้นับเลย5โอ้
เนี่ย อาหารหมาอีกแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเจ๊ทำเขาเสียระบบ
เฮ้ย
อะไร
2รอบเอง
เฮ้ยโจ้ โจ้ โจ้เธอได้หมีน้อยได้ไงอะ เพราะว่าเจ๊เปิดมาก่อนแล้วไงโจ้
มันไม่ใช่มันเป็นของฉันบ้างดิ
เพราะเจ๊เปิดมาตลอดแล้วเขาเพิ่งมาได้แหมแล้วมาร้องเสียระบบ เธอขอบคุณกันสิแชร์แชร์
ยังเหลือโควต้าอีก3รอบเธออยากกดไหมล่ะ
อยาก ไม่ อะไร
เนี่ยแบบต้นไผ่มาเหรอเดี๋ยวมันมาเหรอ
เธอขี้กากยิ่งกว่าฉันอีกโจโจ้
มีคาถาอะไรเรียกหมีไหมเอ้า
อ๋อ เฮ้ยโจ้อย่าขำดิเดี๋ยวหมีไม่มา
<laughs> อ่ะโอเค
โจ้ฉันดูไอ้หนังผีเยอะที่มันปราบผีมาสิโจ้โจ้ไม่ออกเลยอะทำไมอะเฮ้ยมา ทำไมไม่มาเฮ้ยทุกคนเป็นไปได้ไงอะเธอคุยกับใคร
เราจะคุยกับผู้หญิงไม่ได้ไงล่ะ
เธอคุยกับใครเมื่อกี้
คุยกับผู้หญิงหมอฟันก็โทรมานะ
หมีมาหมีมาหมีมาน้องตื่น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 หนูหนู มีขนยาวขอมีขนยาวค่ะเราแลกไม่ได้เลยเหรอมีขนยาวเราแลกได้ไหม
แลกได้เจ๊เขาไม่ใช่ลูกรักตัวจริงแล้วฉันเปิดแค่2ที
ร้องอะไรลูกไม่ได้ลูกรักตัวจริงรอบแรก10กล่องแรกเจ้ได้ชุดกล่องที่2เจ้ได้ชุดกล่องที่3เจ้ก็ได้ชุดจะไม่ร้องจะไม่ได้ได้ไงแล้วก็ได้หมีอีก ไม่รักแล้วจะแค่ไหนโอ้โจโจ้เธอมันแค่เมียน้อยนี่เมียหลวงจดทะเบียนสมรสพร้อมโอ้เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วย
เอาปวดคอไงมีเมื่อย
เนี่ย <laughs> ชอบไปเปิดเถอะทุกคนเจ๊ว่าออกเร็ว